TPA On Air brought to you by สมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TPA On Air ใน EP ที่ 2 นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ WordPress Bangkok นะครับ เป็นกลุ่ม Community ด้าน WordPress นะครับที่มีขนาดใหญ่พอสมควร ปัจจุบันมีสมาชิกหลายหมื่นคนนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับหนึ่งในแอดมินของกลุ่มสมาชิกนี้กันนะครับ โดยวันนี้นะครับจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการก่อตั้งกลุ่มแล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่านะครับ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ พบกับคุณนกพันทิพย์ตรีรัตนาพิทักษ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในวงการ WordPress แล้วก็ยังคอยดูแลกลุ่ม WordPress อยู่ด้วยนะครับ วันนี้เลยนะครับเราจะมาพูดคุยกับเธอนะครับ สวัสดีครับคุณนกครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีคุณโนค่ะ
โอ้โหวันนี้ ครับผม เราได้นัดกันมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้ว น่าจะสักประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ
อืม
ว่าเราจะจริงๆเราอยากจะมีกิจกรรมร่วมกันเป็น Meet Up ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ Meet Up เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณนกนี่จัดมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ Meet Up จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคุณนกกันดีกว่านะครับ คุณนกนะครับ คุณนกวันนี้ที่มาคุยกับเรานะครับ ก็มีกิจกรรมหลายอย่าง ผมอยากจะให้คุณนกแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ ว่าเป็นใครทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ชื่อนกนะคะ ปัจจุบันนกเป็น Project Manager อยู่บริษัท Hosting บริษัทหนึ่งเนาะ หลักๆก็คือทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของตัวบริษัทองค์รวมที่เป็นเกี่ยวกับ Hosting แล้วก็ดูแลในเรื่องของการทำเว็บให้ลูกค้า ค่ะ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งนกเป็นครูโยคะด้วย
เอ๊ะที่พูดมานี่ยังไม่มีตรงไหนที่มันเกี่ยวกับ WordPress เลยนะแต่ว่าเป็นมีอาชีพทำเว็บอยู่ใช่ แต่ว่าเอ๊ะตรงไหนครับที่มันเกี่ยวกับ WordPress ที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้
ก็ คือว่า ตอนเริ่มที่แบบเราเริ่มมีทำเว็บให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็พยายามเลือกพวกแบบ CMS ว่าเราจะใช้ตัวไหน ทางบริษัทเหมือนก็พยายามดูแล้วก็เรามาสรุปกันว่าแบบเราจะ start เริ่มจากที่ตัว WordPress เพราะว่ามันเป็นรู้สึกว่าแบบมันเป็น solution ที่มันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเรา เราจบงานได้เราปิดงานได้ลูกค้า happy อะไรเงี้ยเขาเอาไปดูแลต่อได้ ก็ทางเราก็เลยเหมือนกับ เริ่มรู้จัก WordPress มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่มดูเกี่ยวกับพวกใช้งานของตัว
อืม ครับ
WordPress
ครับครับแล้วอย่างนี้คุณนกเป็น หนึ่งใน staff หรือว่าเป็นทีมที่แบบ management group ของ WordPress ด้วยใช่ไหมครับ
กลุ่ม WordPress Bangkok ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในทีมของแอดมิน
คุณนกเข้ามาร่วมได้ยังไงครับผม
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าแบบของตัว WordPress ที่เป็นตัวกลุ่ม WordPress Bangkok จริงๆอ่ะมันจะเริ่มมาจากของที่
อือฮึ
meetup.com เนอะที่ว่าที่เราแบบมีอีเวนต์กันจริงๆ
อ๋อ
คือนั้นอาจจะเริ่มจากชาวญี่ปุ่นที่ชื่อชินิจินิชิกาวะไม่แน่ใจคุณนุเคย
ชาวญี่ปุ่นคนนี้
ได้ยินชื่อหรือเปล่าใช่ใช่
ผมอาจจะเคยได้ยินแต่คงจำไม่ได้แล้วครับ <laughs> ครับผม
ตั้ง <laughs> ค่ะคือเขาก็คือแบบเหมือน มาอยู่ที่ไทย แล้วก็คือจริงๆเขามี community อยู่ที่ตอนที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วที่โตเกียว พอเขามาอยู่ที่ไทยอ่ะเขาก็รู้สึกว่าแบบ ที่ไทยมันยังไม่มี เขาก็เริ่มจากการจัด meetup อะไรเงี้ย แรกๆมันก็เลยจะมีแต่ชาวต่างชาติที่แบบที่มาเนาะ แล้วก็
ครับ
speaker คนไทยคนแรกที่แบบชินิจิจัด meetup อ่ะคือพี่เม่น
พี่เม่น
ใช่พี่เม่นแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็เริ่มแบบมีคนไทยเข้ามาเรื่อยๆกลายเป็นว่าแบบจากที่
เดี๋ยวนะฮะเผื่อใครไม่รู้จักพี่เม่นลองพูดเกริ่นนิดนึงครับ
โอ้ย <laughs> ปูชนียบุคคลด้าน
<laughs>
WordPress อะไม่รู้จะพูดอะไร
เออ เอาละฮะก็คุณนกก็คืออยู่ณตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกลุ่ม WordPress Bangkok เลยใช่ไหมครับ
ก็แรกๆใช่เพราะว่าจริงๆชินิจิเริ่มมาตั้งแต่ปี 2014 แต่ว่านกน่าจะเข้ามาหลังจากนั้นประมาณปี2ปีอะค่ะประมาณปี 2016
อืมเท่ากับตอนนี้กี่ปีแล้วนะ4 ปีกว่าๆใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ปัจจุบันมีผู้ติดตามเท่าไหร่ครับกลุ่มนี้
เออถ้าในกลุ่ม Meetup เลยอะมีอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าคนตัว meetup.com นะแต่ว่ามันจะมีกลุ่ม
ครับ
Facebook อยู่ด้วย Facebook อาจจะ
ครับ
active มากกว่า Facebook อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าคน
อืมเป็นถือว่าเป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจริงๆนะครับ
อืม
แล้ว
ใช่ใหญ่ขึ้นเยอะมาก
อืม ทีนี้เนี่ยเราพูดถึงกลุ่ม WordPress เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเอ๊ะแล้ว WordPress นี่มันคืออะไรนะครับอยากให้คุณนกนะครับลองอธิบาย WordPress คร่าวๆนะครับ
WordPress มันคือระบบ CMS เนอะ CMS มันคือระบบจัดการเนื้อหาบนเว็บไซต์อ่ะ ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ในลักษณะเป็นตัว Open Source Project ที่มันอยู่มาแบบเกือบจะ 20 ปีแล้วอ่ะ ปัจจุบันตอนเนี้ยมีเว็บที่ใช้ตัว WordPress อันเนี้ยคิดเป็นแบบ 40% ของแบบเว็บไซต์ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกใช่ไหมโอ้โหนี่กี่พันล้านเว็บ
อืม ใช่
นะฮะ
40%
40% ของเว็บ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะฮะ
ใช่
40% ของ จำนวนประชากรว่าเยอะแล้วนะครับแต่เว็บไซต์เนี่ยมากกว่าจำนวนประชากรอีกนะครับ โอ้โห
อืม
นะฮะ นับว่าเป็น community ระดับโลกที่ใหญ่มากนะครับในระดับโลกเขาทำอะไรกันบ้างครับแบบนี้
เรียกว่าเป็นอย่างนั้นเลย ในระดับโลกทำอะไรกันบ้างหูทำเยอะมาก
อืม
โอ้เป็นคำถามที่ทำตอบยากมาก
ครับ
คือ WordPress เรียกได้ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น Open Source Project เนาะ พอมันเป็น Open Source เนี่ยหมายความว่าใครก็จะเข้ามามีส่วนร่วมก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำให้ตัวที่ WordPress มันยังอยู่มายาวนานขนาดเนี้ย มันก็เป็นในเรื่องของ contributor ที่เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ทีมที่มัน คือ WordPress เขาจะแบ่งออกทั้งหมดออกเป็นทีม มันก็จะมีทีม Core ที่ดูในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ มีทีมดีไซน์ที่แบบเหมือนดูในเรื่องของตัวธีม ในเรื่องของแบบหน้าตา UI ที่เราใช้งานอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
ครับ
มี Marketing มีในเรื่องของ Community มีอะไรเงี้ย คือทีมแบบเยอะมากเกือบแบบ 20 ทีมอะเรียกได้ว่าคือแบบไม่ว่าคนที่จะมี skill อะไรใดๆก็ตามอะสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วม
เอ๊ะจริงๆแล้ว
กับ
WordPress นี่มันเป็นขององค์กรไหนนะครับ
เนี่ยได้ ไม่ได้เป็นขององค์กรค่ะ อย่างที่บอกว่ามันเป็น Open Source Project
อืม
อืม
แล้ว Contributor นี่คือทุกคนไม่ใช่พนักงาน WordPress ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ใช่ค
แล้ว บางคนือาจจะสงสัย
อทุกคนเป็นอาสาสมัคร อืม
ว่ามันมี wordpress.com ที่เก็บตังค์ด้วยเอ๊ะอันนี้เป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่า
คนละอันกัน อันนั้นอาจจะเป็นของบริษัทAutomattic
คนละอัน
จะเป็นคนละอันกันค่ะ
อืมครับ เอ๊ะแต่มันใช้ชื่อ WordPress เหมือนกันเนาะ
มันเป็นอันนึงเป็น .com อันนึงเป็น .org <laughs> ของที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ย
อืมใช่ครับ
อันเนี้ยคือ .org
ครับซึ่ง
อืม
คุณผู้ฟังหลายๆท่านอยากจะทำเว็บไซต์นะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ wordpress.org นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีให้ดาวน์โหลดฟรีถูกไหมครับแล้วก็การทำงานการใช้งานก็คือเราเอาไปติดตั้งด้วยตนเองนั่นเองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยแสดงว่า ในเมืองไทยเราก็มี developer ค่อนข้างมากใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่เม่นก็เป็นหนึ่งในนั้น ใช่ไหม
อืม ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> แล้วคุณนกเอ้นี่แอบเป็นส่วน wordpress.org ครับผม
อ๋อ <laughs> โอเค ตอนเริ่มแรกของ .org อะนกเริ่มจาก submit theme เข้าไปก่อน แต่นั้นก็ยังไม่ได้เรียกว่าเราเป็น contributor เนอะเพราะว่ามันเหมือนเราทำธีมอัพขึ้นไป แต่ว่าเริ่ม
เหมือนเราเป็น seller คนหนึ่งอืม
ใช่ใช่แต่ว่าเริ่มที่มันจะเป็น
ครับ
contributor จริงๆอ่ะก็คือตอนที่นกเริ่มทำทีมแปล เข้าไปอยู่ทีมแปล ก็คือแปลตัว WordPress ให้เป็นภาษาไทย
ครับ
ค่ะ อันนั้นก็คือเรียกว่าไปอยู่ทีม
อืม
Polyglot หลังจากนั้นก็คือว่าก็เริ่มก็มีในเรื่องของ
อืม ครับ
ทีม community ก็คือมาอยู่ที่ว่าจัด Meet Up จัดตัว WordCamp แล้วก็
อืม
มีเข้าไปอยู่ใน Core Contributor หน่อยนึง ตอนที่เป็น WordPress 4.7 อันนั้นก็คือเข้าไป contribute ให้กับตัวธีมที่เป็น2017
โอ้นะครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
เออ ครับอันนี้เป็นหนึ่งใน contributor ของทีมหลักที่เป็นทีม WordPress เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อื ม อันนี้นะครับที่เราทุกวันนี้นะครับหลายๆเว็บไซต์นะครับมีเว็บไซต์เป็นภาษาไทยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากฝีมือคุณนกนั่นเอง นะฮะ
<laughs> จริงๆหลายๆคนหลายๆคนหลายๆคน
ใช่ จริงๆที่ผมก็อยากจะทราบนะครับว่าตอนนี้กลุ่ม community ของ WordPress ในเมืองไทยเนี่ยครับ มี staff หรือว่ามีทีมที่เป็นคนฝ่ายบริหารจัดการเนี่ยนะครับมีกี่ท่านครับผม
โหจริงๆคือด้วยความที่ทุกคนมันเป็นอาสาสมัครเนอะเราไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มี role อะไรกันชัดเจนขนาดนั้นคืออยากใครอยากเข้ามาก็เข้ามาใครสะดวกช่วยเมื่อไหร่ก็ช่วยใครช่วงนี้ไม่สะดวกก็รีบออกไปเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาอะไรเงี้ย แต่เรียกได้ว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นหลักๆตอนเนี้ยก็จะมีนกอยู่นะคะมีอ้ำ
อืม ครับ
แล้วก็มีลีน่ายุกิ พี่หนุ่มพี่ตองพี่บอยแทนนกแก้วแล้วก็
ครับ
อาจจะมีเพิร์ดบ้างที่อยู่ออสเตรเลียแต่ก็ยังรีโมทเข้ามาช่วยกันค่ะ
อือฮึ ครับ
ประมาณนี้
โอ้โฮนี่ฟังดูก็เยอะนะครับ
<laughs>
ถือว่า <chuckles> ถึงว่านะครับสร้างกลุ่มได้มีคุณภาพทีเดียวนะครับแล้วทุกวันนี้นะครับเห็นว่ามีการจัด Meet up อยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็คือจริงๆเราพยายามจะจัด Meet up ให้ได้เดือนละครั้งแหละแต่ว่า
อืม
ช่วงพอมันมีโควิดมันก็จะซาซาอะไรอย่างงี้ไปบ้างค่ะ
เอ๊ะแล้วอย่างงี้เราจัดการยังไงครับเกี่ยวกับการจัด Meet up ในช่วงโควิดได้ข่าวว่าทาง WordPress เมืองนอกนี่เขาบังคับให้จัดทุกเดือนด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่เชิงว่าให้จัดทุกเดือนแต่ว่ามันมี เหมือนเป็น rule หรือ guideline ดีกว่า ที่เขาบอกเราว่าตอนที่เราจะจัด
อ๋อ
WordCamp Bangkok อะเราควรจะมีจัด Meet Up มาก่อนอย่างต่อเนื่องคือเขาจะมองถึงความ healthy ของ community อะก่อนที่เราจะทำ
ครับ
WordCamp เพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่าถ้าเกิดเราสามารถจัด
ครับ
Meet Up มาได้อย่างต่อเนื่องมีคนมาอย่างต่อเนื่องแสดงว่า community เราอะ healthy พอที่จะจัด WordCamp แล้ว
อืม
มันก็เลยทำให้เราแบบจัดมาทุกเดือน
ล่า WordCamp ด้วยเขา WordCamp นี่เป็นงานระดับประเทศถูกไหมครับแล้ว
ไม่ WordCamp เป็นงานระดับเมืองระดับจังหวัดอีกเหมือนกัน
จริงๆระดับจังหวัดแล้วถ้าเป็นระดับประเทศนี่มีไหมครับ
ไม่มีค่ะจริงๆเรียกว่าไม่มีเพราะว่า
ไม่มี
ตัว WordPress เองเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความ local ค่อนข้างมากเขาเลยมองว่ามันควรจะเป็น
อ๋อ
city มันควรจะเป็นจังหวัดควรจะเป็นเมืองซะมากกว่า ที่จะแบบมาจัดงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับแต่ว่ามันผมก็มองดูสเกลเองนะครับเมื่ออย่างล่าสุดที่ประกาศจะจัดก็คือ WordPress Asia ใช่ไหมครับ
WordCamp Asia
WordCamp Asia ใช่ครับซึ่งไอ้
ค่ะ
WordCamp Asia เนี่ยจะเหมือน รวม community จากทั่วเอเชียเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อันนั้นจะเรียกได้ว่าเป็นการจัด WordCamp ระดับแบบ regional เพราะปกติมันจะเป็น
อืม
WordCamp ที่เป็น city เนอะก็คืออย่างที่น้องบอกว่ามันเป็นกรุงเทพ แล้วมันก็จะมี
ครับ
up ขึ้นมาเป็นในเรื่องของตัว regional อันนั้นก็คือเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น ก็เป็นดูในเรื่องของ area อย่างของเอเชียก็คือรวมกันในแบบทั้งทวีปเอเชียเลย ค่ะ
โอ้ค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ว่าน่าเสียดายที่คราวก่อนได้ยกเลิกไปถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่เรียกเดี๋ยวเราเรียกว่าถูกเลื่อนไปก่อนเราอย่าเรียกว่ามันยกเลิกเลย
ใช่ อาใช่แล้วครับต้องเรียกว่ายกเลื่อนไปนะครับไม่ใช่ยกเลิก
<laughs> เลื่อนเลื่อน ค่ะ
แต่เลื่อนไปเมื่อไหร่เรายังไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
<chuckles> คงต้องรอสถานการณ์โควิดไปก่อน
อืม
และในมุมมองของ คุณนกเนี่ยนะครับ จะคิดว่าหลังจากนี้นะครับ WordPress เนี่ยจะไปยังไงครับในประเทศไทยเรา
คือจริงๆ ถ้าถามถึงว่า WordPress ในประเทศไทยอ่ะ มันก็จะกลับไปทีมแรกเลยนะที่เรา contribute อ่ะ คือนกอยากสร้างในเรื่องของตัวทีมแปล พอที่แปลให้ออกมาเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ย เพราะจริงๆนกพยายาม build อันเนี้ยมานานแล้ว แต่มันยังจุดไม่ติดสักที คืออยากให้เหมือนกับมีแบบโปรแกรมเมอร์ มีแบบ user อะไรเงี้ย เข้ามาช่วย contribute เข้ามาแชร์กัน เพราะเรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างอ่ะ คือเราเป็นคนใช้เราอาจจะชินกับภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าคน user ใหม่ๆ หรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาอาจจะมีกำแพงในเรื่องของตัวภาษา ที่ยังติดอยู่ภาษาอังกฤษที่แบบบางอันแปลไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยนกเลยอยากทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นเกิดเป็น ecosystem ที่มันแบบ พัฒนาขึ้นดีขึ้นเพื่อให้แบบมันมีทั้งตัว WordPress ที่เป็นภาษาไทยที่ใช้งาน มีทั้งในเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ที่เป็นรองรับเกี่ยวกับว่าปัญหาถ้าเกิดเขาเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอ่านเจอโดยที่ยังเป็นภาษาไทยอยู่ สามารถแก้ไข แล้วก็ทำด้วยตัวเองได้ คือมันก็คือจะเป็นส่วนที่แบบเหมือนช่วยเสริมกันนะคะ แล้วทำให้แบบการใช้งานของ WordPress ในประเทศไทยมันเติบโตขึ้น
อืมครับผมเป็นทิศทางที่เรียกได้ว่าอยากจะช่วยเหลือ
ค่ะ
ชุมชน WordPress ในประเทศไทยให้ ในเรื่องของการแปลภาษาเพื่อให้เข้ากับประเทศไทยมากขึ้นนั่นเองนะครับ
อืมใช
แล้วต่ รงนี้เนี่ยเคยเหมือนเคยจัดกิจกรรมหรือเปล่าครับเพื่อที่จะทำเรื่องของการแปลโดยเฉพาะ
มีค่ะ มีค่ะ คือเขาจะมีงานเหมือนเป็นWordPress Translation Day เนาะ global อันนั้นคือจะเป็นเหมือนแบบเป็น
ครับ
24 ชั่วโมงที่ทั่วโลกจะแปล WordPress เป็นภาษา local ของตัวเอง
ครับ
มันก็จะเริ่มรันมาตั้งแต่ประเทศฝั่งด้านไหนนะ ด้านขวามาจะถึงซีกด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็คือจะใช้แบบเหมือนแปลร่วมกัน1วัน
ครับ
แล้วก็ทำแบบเหมือนเป็น stat ออกมาว่าแบบวันนี้ครบกิจกรรมแล้วเนี่ย แต่ละทีม แต่ละประเทศ แต่ละภาษาอะไรเงี้ย แปลออกมาได้เยอะแค่ไหน ก็เหมือนเราจะเคยจัดไปประมาณ น่าจะ3ครั้ง
โอ้ทำไปก็ไม่น้อยนะ
ค่ะ 2 หรือ 3ครั้ง
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดน้องๆที่เป็นเพิ่งเข้ามาในวงการนะครับแล้วอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมช่วยกันแปลหรือช่วยกัน
ใช่
contribute WordPress นี่จะต้องทำยังไงบ้างอะครับ
ก็จริงๆตอนนี้ทักน้องมาก่อนได้ <laughs> ด้วยความที่ตอนนี้มันยังฟอร์มทีมอยู่เนาะ
<chuckles> ครับ
ถ้าสนใจทักมาได้เลยค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยคุณนกจะช่วย ดึงเข้าไปคุยกับ global ให้หรือยังไงครับ
ไม่คืออย่างที่บอกมาพอมาเป็น contributor กลับไปที่จุดเดิม ทุกคนแบบเข้ามาได้เลย ไม่ต้องแบบไปคุยกับ global อะไรเลย ก็คือแบบ
อืม
สมมุติว่าแบบเหมือนเรามีสร้าง account อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เริ่มลุยแปลได้เลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดในทีมของไทยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ
ครับ
build ทีมขึ้นมาได้ ทีนี้เราก็คือเหมือนจะคุยกันตกลงกันได้ว่าแบบ เอ้ย คำนี้จริงๆแล้วมันควรจะใช้ภาษาแบบไหน การแปล
ครับ
error แปลอะไรแล้วแบบโปรแกรมเมอร์ไม่งงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับตอนนี้นี่ผมเห็น Word ความ เปลี่ยนแปลงเวอร์ชันรวดเร็วมาก เอ้ยอย่างนี้แต่ละเวอร์ชันที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับทำให้เกิดปัญหาใหม่ๆในการแปลค่อนข้างมากเลยหรือเปล่าครับหรือว่าก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมาก
ก็ จริงๆก็ใช่นะเพราะว่าด้วยความที่ มันใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาคือศัพท์บางศัพท์อะอย่างของนกนกจะไม่ได้มาทางที่ว่าเป็น developer จ๋าๆเนอะ
ครับ
คือพอเวลานกเข้าไปแปลอะแล้วนกอ่านแล้วนกก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องว่าแบบเอ้ย
อืมใช่
error นี้มันคืออะไรมันลิงก์มาจากอะไรเพราะจริงๆอย่างเวลา step ตอนที่เราแปลคือเราเข้าไปดูคำแปลแล้วเราก็ต้องเข้าไปดู source code ว่าไอ้คำแปลเนี้ยมันมาจากแบบตัว source code ตัวไหนคือเราก็ต้องแบบ dig ลงไปเพื่อเราจะทำความเข้าใจของ system มันอ่ะอืม
เรียกได้ว่านอกจากจะแปลแล้วเราต้องเข้าใจว่าบริบทของซอฟต์แวร์ณขณะนั้นหรือว่าเนี่ยกระบวนการตรงนั้นเขาต้องการสื่ออะไรด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะไม่งั้นแบบพอมันความ
อืมนี่คือความยากของมันจริงๆใช่
ใช่เพราะไม่งั้นพอมันไปอยู่หน้าจอปุ๊บมันแบบทุกอย่างมันไม่เข้ากันเลยอะคือเราต้องทำความเข้าใจแบบตัวโครงสร้างมันด้วย
อืม
พอ WordPress มันตอนนี้มันเปลี่ยนเทคโนโลยีหรือว่ามีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มติดแล้วว่าแบบอันนี้คืออะไรอันนี้ควรจะใช้คำไหนแล้วบางทีมันใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ยนะครับมีdeveloper ที่ค่อนข้างเก่งหลายท่านมากเลย อย่างนี้นี่มีไหมครับที่เป็น Dev Team ของ WordPress ที่เป็นคนไทย
Dev Team เหรอ
ใช่ครับ
คือ ตอนเนี้ยถ้าเอาที่รู้ที่เป็น contributor แล้ว contribute เข้าไปให้กับ core contributor ที่เป็น WordPress software ที่เราใช้กันนะ
ครับผม
ตอนเนี้ยที่นก รู้เนี่ยคือมีคนเดียวคือพี่บอย
อืม
คือเขา contribute เข้าไป2เวอร์ชันล่าสุดเลยคือ WordPress 5.5 กับ 5.6
ครับ
contribute เข้าไปในทีมของ Design กับ Core ค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับเรียกได้ว่าคนไทยเราก็ไม่ตกขบวนนั่นเองนะครับ
ก็ไม่ตกขบวน
ใช่ครับ
อืมอืมค่ะ
นะครับก็ยังไงซะเราก็ยังจะได้เห็นซอฟต์แวร์ตัวนี้เติบโตไปอย่างแน่นอนแล้วก็ค่อนข้างที่จะไปได้สวยด้วยนะครับในเมืองไทยเองเนี่ยนะครับก็เกิด software house หลายๆแห่งนะครับหรือว่าบริษัทหลายแห่งนะครับพยายามเอา WordPress มาใช้แล้วก็ สำเร็จมากมายด้วยใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย เราอยากจะ แนะนำอะไรไหมครับกับคนที่คิดอยากจะเริ่มนำ WordPress ไปใช้ในองค์กรหรือว่าในการทำงานก็แล้วแต่ว่าเขาควรจะเริ่มยังไงหรือต้องพิจารณาอะไรบ้าง ครับ
พิจารณาอะไรบ้างเหรอ จริงๆก็น่าจะเป็นอย่างที่บอกเนาะคือด้วยความที่มันเป็นในเรื่องของ Open Source Project ก็อยากให้มีความแฟร์อะไรประมาณนี้มากกว่าในเรื่องของ การ contribute ต่อ เพราะว่าจริงๆอย่าง
ครับ
ของ WordPress อะเขาจะมีในเรื่องของ Fight for the Future
ครับ
ไม่แน่ใจคุณนุเคยได้ยินปะ
อืมถ้าได้ยินในหนังอะใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
อันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ fight ที่แบบเป็นการต่อสู้
อ๋อ
มัน fight
ครับ
คือหมายถึง5
อ๋อ
คือมันเป็นการที่ เหมือนกับเป็นการบอกเพื่อให้องค์กรอะที่เอา WordPress ไปใช้อะที่เขาเอาไปทำแบบ generate revenue อะไรต่างๆอะ
อ๋อครับ
คืออยากให้ ใช้ 5% ของ resource เนี้ย contribute กลับมาให้กับ WordPress เพื่อที่จะ develop ให้มันรันต่อเนื่อง คือนึกออกไหมว่าถ้าเกิดมันไม่มี contributor อยู่อะ WordPress ก็ตาย
ครับ ใช่เลยใช่ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันเลย คือในเรื่องของการ generate revenue พวกนั้นอะมันก็คือเป็นในเรื่องของการทำ business ธรรมดาเนาะ ก็คือแบบมันก็
ครับ
flow ไปตามปกติ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแง่มุมนึงที่ บริษัทหรือหลาย ๆ ที่อาจจะไม่ได้นึกถึงในเรื่องของการ contribute กลับมาในเรื่องของ open source project ของตัว WordPress จริง ๆ ที่คุณอะนำไปใช้เพื่อสร้างรายได้ให้กับบริษัทคุณ
อืม
เพราะตรงนี้ WordPress เขาปล่อยให้ใช้ฟรี
ครับผม อืมอันนี้เห็นด้วยมากเลยครับทีนี้เนี่ย ในการในปีนี้นะครับโควิดมาเนี่ยเข้าใจว่าMeet Up น่าจะต้องเลื่อนไปก่อนถูกไหมครับแล้วมี plan จะ กลับมายังไงบ้างอะครับ สักช่วงไหนหรือยังไงครับ
ก็ เราอาจจะจัดออนไลน์แหละ เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้ใน guideline ของตัว community เขาก็แนะนำว่าให้ปีนี้เราจัดออนไลน์ ทั้งนั้นเลยทั้ง
อืม
Meet Up ทั้ง WordCamp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราจะจัดนะ ค่ะ
ครับ อย่างนี้ถ้าต้องการให้สมาคมช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างไหมครับหมายถึงว่าเข้ามาช่วย ในด้านไหนได้บ้าง
ก็อาจจะช่วยโปรโมทหรือว่าแบบมีจริงๆมีอะไรก็คือแบบอยากให้มาแบบร่วมแชร์ร่วมออกไอเดียอะไรกันก็ได้เพราะว่าจริงๆcommunity ของเราค่อนข้างที่จะ open นะคะว่าแบบ
ครับ
โปรแกรมเมอร์ทางสมาคมอยากมีหัวข้ออะไรอยากให้เราแบบเสนออะไรเงี้ยอยากให้เราชวนคุยเรื่องไหนอะไรเงี้ยก็คือแบบมาคุยกันมา sharing กันแล้วก็เราก็คือแบบสามารถจัดออกมาเป็น meetup หรือว่า เราอาจจะมีหัวข้อนี้แล้วสมมุติว่าเราอาจจะถามไปทางสมาคมว่าแบบมี speaker ไหมอะไรเงี้ยส่งมาให้เราแนะนำเรามาได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับโอ้อย่างนี้ดียินดีมากเลยครับ ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปร่วม กับ community นะครับซึ่งเป็น community ที่ดีและมีคุณภาพมากเลยนะครับที่ฟังมาวันนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นช่วงโควิดแล้วก็เป็นช่วงหลังจากปีใหม่อยากจะให้คุณนกนะครับ กล่าวสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในวงการ WordPress หรือคนที่อยากจะ เข้ามาในวงการ WordPress นี้หน่อยนะครับ
ก็สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่อยู่รอดปลอดภัยจากปี 2020 มาเนาะแม้บางคนอาจจะเวอะหวะมีแผลอะไรกันไปบ้างเนาะ
ครับ
ก็อยากให้ประคองตัวเองนะคะ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัว
บางคนนี่แขนขาดแล้ว
<laughs> อยากให้รักษาเนื้อรักษาตัวเนาะถ้าไม่อยากเปิดเผยไทม์ไลน์ของเราเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้แบบรอเจอกันในแบบ meetup
ความลับสูงสุดนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้อย่างนี้ developer อาจจะไม่อยากลงแอป หมอชนะก็ได้นะฮะ
<laughs>
วันนี้ขอบคุณคุณนกมากๆเลยนะครับที่เข้ามาร่วมรายการกับเรานะครับก็ยังไงก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
หวังว่ามีโอกาสต่อไปที่เราจะได้ร่วมงานกันนะครับและก็อยากจะอาจจะชวนไปในการไลฟ์ผ่าน Live Talk บ้างอันนี้ยินดีใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวนะอาจจะมี topic หน้านะครับอาจจะได้เจอคุณนกอีกนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับครับผมอภินันท์นะครับขอบคุณ
ยินดีค่ะ
คุณนกมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะครับที่รับฟังในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็ขอบคุณคุณนก แล้วก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ ผมกับคุณนกวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ